หลังฝนตก อากาศจะเย็นสบาย แต่ก่อนฝนตก อากาศจะร้อนจัด อย่างคืนนี้ อากาศร้อนจัดมาก เดี๋ยวพูดเสร็จ เดี๋ยวก็จะไปต้องไปอาบน้ำชำระร่างกายแล้ว เหงื่อไหลไคลย้อย แต่เตรียมตัว เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปตลาดนัด แต่ติดแอร์ อยู่ข้างนอกมันร้อน แต่อยู่ในแอร์มันหนาวเย็น แต่ออกมาก็ร้อนอีก เราก็ต้องเตรียมหาเสื้อผ้าที่มันเหมาะกับอากาศ คืออยู่ร้อนก็ได้ อยู่หนาวก็ได้ อย่างเช่น จุดนี้ ยาวเลย เพราะอะไร ยาวเพราะเวลาเราไปอยู่ในห้องแอร์ยาวมาถึงนี่ คือเรียกว่าเหนือตาตุ่มมาหน่อย อยู่ในห้องแอร์มันเย็นขา เพราะพื้นเย็น เราก็หาชุดคลุมทั้งเข่าทั้งขาด้วย แต่เนื่องมาจากว่ามันหนาวหนาวร้อนร้อนเราจะใส่เป็นเสื้อกันหนาวเลยก็ไม่ได้มันร้อนไป แต่อันนี้สำหรับที่จะอยู่นอกห้องแอร์ได้ เพราะว่ามันเป็นผ้าบาง แต่ปัญหาถ้าเราใส่ชั้นเดียวแล้วผ้าบาง เราก็ต้องหาที่มันสีที่จะทึบหน่อย ไม่ใช่สีขาวอย่างนี้ แล้วเราไม่ได้ใส่ซับใน คือชั้นในน่ะใส่ แต่ซับในไม่ใส่ มันก็จะเห็นเนื้อหนังมังสาอันอุดมสมบูรณ์ของเรา เราก็ใช้ผ้าที่เป็นลายให้มันดูเหมือนไม่สามารถที่จะเห็นเนื้อข้างในได้ ก็ให้มันเป็นลายๆและเป็นพื้นที่สีเข้มสักหน่อย แต่ แขนยาวอย่างนี้ แปลว่า ให้คลุมถึง เกือบ คือเรียกว่าแขนยาวเลย แต่ไม่ได้ยาวจนกระทั่งถึงมือได้ เอาแค่ข้อมือ เตรียมไว้เต็มที่ที่จะรับอากาศที่จะมาในพรุ่งนี้ เพราะว่าดีไม่ดีฝนก็ตก เราต้องเตรียมตัวแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เป็นรายวันรายชั่วโมงไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งในการกระทำอย่างอื่นๆ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มันสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน